เพื่อนๆคะ ขอเชิญชม วัดสรพงษ์นะคะ วัดของคุณสรพงษ์ค่ะ นี่ค่ะ โหพื้นที่กว้างใหญ่มากคุณผู้ชม ค่ะ นู่นค่ะ นี่กำลังขับผ่านนะคะ รถกำลังขับผ่าน วัดของคุณสรพงษ์ สวยไหมคุณผู้ชม คิดถึงแกเนาะ คิดถึงพี่เอกอ๋อ ด้านหน้ามีที่จอดมีที่ขายของด้วยนะคะ โอ้มีซุ้มขายของโอ้สวยงามมากเลย คุณผู้ชม เราเคยมาเที่ยวแล้วแต่ว่า วันนี้ก็นั่งรถผ่านนะคะ สวยงามมากๆค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆคะ จะโชว์วัดให้ดูนะคะ วัดนี้สวยมากเลย นี่ว่าวัดอะไรนะเนี่ย วัดโอ้ยอ่านไม่ทันคุณผู้ชม ที่นครราชสีมานะคะ ค่ะ จุดนี้ก็จะมีสีแดงแล้วก็สีขาวสลับกันไปนะคะ สวยงามมากๆ ดอกลีลาวดีกำลังบานนะคะกำลังบาน ทางตูมก็มี ก็กำลังแบบสดชื่นสดชื่นค่ะ ตอนนี้นะคะฝนก็ตกนะคะทำให้ต้นไม้ชุ่มฉ่ำนะคะ เพื่อนๆคะ ค่ะ ขอเชิญชมดอกลีลาวดีนะคะ อีกมุมหนึ่งนะคะของกล้องที่ อยู่คนละเลนนะคะ ก็จะเห็นชัดขึ้นค่ะ ดอกหางนกยูงสวยมากคุณผู้ชม ข้างทาง นี่ก็วัดอะไรเนาะเนี่ย คุณผู้ชมคะ ประตูโขงสวยมากเลย วัดเขาหินตัด โอ้ดอกหางนกยูงสวยมากเลย คุณผู้ชมคะวัดนี่ข้างหน้าอีกเราเจอวัดอีกแล้ว นี่วัดคลองตะแบก โหใหญ่มากเลย สำนักงานเขต ชมวิวไปเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชม เขตโคราชนะคะ นครราชสีมาค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ